สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Brew Bliss in a Condo นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูที่ชื่อว่า Schweppes Blueberry Lemon Soda ซึ่งเป็นเมนูที่หาส่วนผสมได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านนะครับ เมล็ดกาแฟที่ใช้ในวันนี้นะครับจำนวน ยี่สิบ กรัม เป็นเมล็ดกาแฟคั่วกลางจากดอยช้างนะครับ เครื่องบดที่ใช้นะครับจะเป็น เอสเพรสโซ่ เอ หนึ่ง Pro นะครับเบอร์บดความละเอียดอยู่ที่ระดับ เอสเพลสโซ่นะครับ และภายหลังจากการบดกาแฟแล้วนะครับเราจะนำผงกาแฟบรรจุลงในบาสเกตและนำอุปกรณ์ในการเกลี่ยผงกาแฟให้แยกออกจากกันไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ และเราจะนำ tamper นะครับมา tamp กาแฟให้แน่นก่อนที่จะดำเนินการสกัดกาแฟต่อไปนะครับ หลังจากเรา tamp กาแฟแน่นแล้วนะครับเราจะนำปลั๊กสกรีนนะครับวางไว้บนกาแฟนะครับโดยที่เราจะกดตรงปลั๊กสกรีนนิดนึงนะครับเพื่อให้ตัวปลั๊กสกรีนแนบชิดกับตัวผงกาแฟเมื่อเวลาเราเทน้ำลงไปตัวผงกาแฟจะไม่ลอยขึ้นมานะครับ น้ำร้อนที่ใช้ในการสกัดกาแฟนะครับจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่อุณหภูมิ เก้าสิบห้า องศาปริมาณที่ใช้จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ มิลลิลิตรนะครับ หลังจากประกอบบาสเกตเข้ากับตัวเครื่องแล้วนะครับเราจะเริ่มกดกาแฟนะครับในแรงดัน สาม บาร์ระยะเวลาประมาณ สิบ วินาทีนะครับเพื่อเป็นการ pre-infusion ตัวกาแฟครับ และหลังจากนั้นนะครับเราจะกดด้วยแรงดันที่ เก้า บาร์ในตลอด สี่สิบห้า วินะครับโดยเราจะต้องรักษาระดับแรงดันของบาร์ให้อยู่ที่ เก้าถึงสิบ บาร์นะครับจนเราได้น้ำกาแฟอยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะครับเราก็จะหยุดการสกัดกาแฟครับ หากพี่ๆนะครับดูคลิปถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ และพี่ๆก็สามารถแนะนำเมนูหรือชี้แนะทางช่องผ่านในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อให้ทางช่องได้พัฒนาฝีมือการชงกาแฟและการถ่ายทำให้ออกมาดีที่สุดครับ ขั้นตอนการชงและอัตราส่วน ขั้นตอนที่หนึ่งครับ เราจะเทน้ำบลูเบอรี่เลมอนลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้ ปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร และหลังจากนั้นเราจะเติมน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ลงไปในแก้วครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเทน้ำกาแฟที่เราสกัดได้ หกสิบ มิลลิลิตร เทตามลงไปในขั้นตอนสุดท้ายครับ การเป็นคนพูดตรงๆ อาจจะไม่ทำให้ใครรักเรานะครับ แต่เราก็จะสบายใจ แล้วก็ไม่ได้เสแสร้งทำเพื่อใครครับ ขอให้พี่ๆมีความสุขกับการชงกาแฟครับ ขอบพระคุณครับ